สวัสดีนะคะ พบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะ วันนี้เด็กชายบุญรอดนะคะ ในช่วงกลางวันอยู่ในบ้านเลยนะคะ อากาศร้อนที่บ้านก็สะอาดเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดไว้ให้แล้วแม่มากินต้นสับปะรดนะคะ มาดูน้องรอดทำอะไรนะคะ อันนี้จำได้ไหมคะ ร่องรอยผ้าเน่านะคะ ของเด็กชายบุญรอด มาทำอะไรมุมนี้จ๊ะ
คุณแม่
มาลี้ภัยจากแม่ไม้นะคะ ในการกินกล้วยอยู่มุมนี้เลย อ่ะปีนขึ้นมาหน่อยได้ไหมปีนขึ้นมาได้ไหมคะ
นะ
เอาแสง
สูง
มาโชว์สุขภาพฟันหน่อยเร็ว โอ้โห ก็ปีนคอกได้เก่งมากๆเลย น้องบุญรอดปีนคอกเก่งๆนะคะ อย่าเตลิดออกมาก็แล้วกัน
ทิ่มลงมานะ เข้าไม่ได้นะ
เพราะว่าถ้ากินกับแม่แม่ก็จะแย่งนะคะ
เล่นหัวผู้ใหญ่แล้ว
เล่นหัวผู้ใหญ่ ไปแล้วไปแล้ววิ่งตามอีกแล้ว เราก็ต้องตามน้องไปนะคะ มามุมเดิมไหมมามุมเดิมไหม ดูนะคะ รู้กินรู้อยู่สุดๆเลย หนุ่มน้อยในวัย 11 เดือนนะคะ เดี๋ยววันที่2นี้น้องก็จะครบ1 ปีแล้วเอาขาออกมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ โอ้โห เอาขาออกมาแล้วด้วย
ได้กินได้กินได้กิน ไม่เอาไม่ถึงหรอก
ได้กินแน่นอน ได้กินแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลี้ภัยมาแล้ว อันนี้ก็ผ้าเน่านะคะ
ไม่ยั่ว
เมื่อก่อนน้องก็จะติดผ้านะคะ
ไม่ยั่วกวนใจเลยนะ
สำหรับคุณแม่ที่ ทราบกันดีเนาะ น้องก็ติดผ้ามากๆเลย
พอกินได้แล้วไปยั่วแม่
และจนตอนนี้ผ้าก็ขาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
มันจะมากไปแล้วเราเนี่ย เอาความสบายมาเป็นที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
ดูนะคะ
เอาความสบายเลยใช่ไหมนี่
ปีนหน่อยปีนหน่อยปีนเก่งนะ
นะ
โอ้โห อ้าปากเลย มือไม่หยิบเลย อ้าปากรอเลยนะ ลูกชายของใครเอ่ย
สบายเกินไปหรือเปล่า <laughs> โอ้โห
เอกลักษณ์มากก็คือตานะคะ ต้องเหลือกเวลากินตลอดเลย
หมันไส้ไหม
มาใช่
หมันไส้คนไม่ยอมหยิบเลย
วันที่2ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ศุกร์ในสัปดาห์หน้านะคะ
มาแบ่งให้คุณแม่บ้างใจดำจืดใจดำ
โอกาสดีมาอวยพรวันเกิดให้น้องด้วยนะคะ อวยพรเกิดให้บุญบุญของเราด้วยนะคะ
ใจจืดใจดำไม่ให้แม่บ้างเรา
แบ่งให้คุณแม่แล้ว
สูง
เอาเลอด้วยเลอด้วย
สูง ไหนปากอยู่ไหนปาก
อ้าปากรอเลยอ้าปากเลยโอ้ปีนใช้สองเท้าปีนขึ้นมาเลย คิดว่าตัวเล็กมากหรอจะอ้วน
ปาก
เอาหัวโขกแล้ว
หัวโขกละ
หัวโขกแล้วหนูน้อย100 โลหนุ่มน้อย100 โลฉายาใหม่
สูง สุดท้ายแล้ว หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วบุญรอดทำยังไงตามเรื่อยๆเลยตามต้อยๆเลย นี่ก็บ้านพักคุณตานะคะเมื่อก่อนที่ลงคลิปคุณแม่ก็จะหลายๆท่านก็จะเห็นดีเนาะตอนนี้ก็ทำการรื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านพักคุณตาก็รื้อออกนะคะเตรียมตัวเดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์นะคะวันที่2วันเกิดน้องเลยตรงกับวันเกิดน้องบุญรอดก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของคุณแม่ กับคุณลูก2เชือกนี้นะคะเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยแล้วก็เป็นวาระดีด้วยวาระพิเศษก็คือวันเกิดของแม่ไม้เอ้ยวันเกิดของน้องบุญรอดขออภัยด้วยนะคะแม่ขวัญก็พูดผิดพูดถูกนะคะ กินกล้วยเสร็จแล้วก็ต้องดื่มนมต่อนะคะกินแล้วกลัวจะติดคอหรอเด็กชายบุญรอด เป็นยังไงจ๊ะมาอยู่มุมนี้จะปีนได้อีกไหม ปีนได้ไหมปีนได้ไหม ปีนได้ไหมตาเหลือก ฮะปีนได้ไหมเจ้าตาเหลือกโอ้โหดูเป็นชั้นๆเลยอะบุญรอด ดูคะแม่ขาจำได้ไหมคะลักษณะ ซี่โครงที่โผล่ในวันนั้นกลายมาเป็นเนื้ออ้วนๆในวันนี้แล้วนะคะ ซี่โครงหนูน้อยที่เรานับกันเกือบจะได้เลยตอนนั้นว่ามีกี่อันนะคะตอนนี้ก็กลายเป็นเนื้อย้วยๆหนังมาหุ้มมาไว้แทนแล้ว ไม่ต้องเลยไม่ต้องคว้าเลย มุมเปิดมุมโปรดนะคะ <laughs> มุมเดิมวันนี้แม่ควานก็จะง่วงๆหน่อยนะคะพูดผิดพูดถูกเนาะ เมื่อวานมีสาวนะคะน้องเอลซ่าเดินผ่านหน้าบ้านโหคอกแทบแตกเลยอยากจะไปเล่นกับเขาหรือว่าอยากจะไปจีบเขากันแน่คะบุญรอดขา ดูนะคะตัวก็เลยคอกออกมาแล้วเลยชั้นที่4แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเสริมหรือว่าจะ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวนำคลิปสั้นๆนะคะแต่เพียงเท่านี้มาฝากคุณแม่ก่อนนะคะเพราะว่า โทรศัพท์ไม่เอื้ออำนวยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะนำคลิปน่ารักน่ารักของบุญรอดนะคะความน่ารักแสนรู้ของน้องมาฝากอีกนะคะหนุ่มน้อย100 โลคนนี้นะคะบุญรอดเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามด้วยนะคะที่คุณแม่ส่งกำลังใจด้วยการคอมเมนต์เข้ามารับชมน้องนะคะ วันนี้กราบคำว่าสวัสดีนะคะ